การขนส่งของโลกในอดีต วันที่ทั่วโลกยังไม่มีถนนเชื่อมต่อดินแดน และสมัยนั้นยังไม่มีนกเหล็กบินอยู่เหนือท้องฟ้า การจราจรและขนส่งทางน้ำจัดเป็นยุคที่เฟื่องฟูอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งระหว่างประเทศ การทำศึกเพื่อล่าอาณานิคม หรือการออกไปสำรวจดินแดนที่ยังไม่เคยมีใครค้นพบ ก็ล้วนแต่ใช้เรือเหล่านี้ เดินทางข้ามมหาสมุทรด้วยกันทั้งนั้น จึงไม่แปลกเลยครับท่านผู้ชมที่จะมีเรือจำนวนมากต้องจมหายไปอยู่ใต้ผืนมหาสมุทร และแม้ว่าในยุคปัจจุบันจะมีเรือที่เคยสูญหายมากมายถูกกู้ขึ้นมา จนทำให้พบเจอวัตถุและทองโบราณจำนวนมากในซากเรือ แต่ก็ยังมีเรืออีกหลายลำเลยครับ ที่ยังคงหลบซ่อนตัวเองอยู่ใต้ผืนน้ำพร้อมกับวัตถุโบราณที่มีมูลค่ามหาศาล และยังไม่มีใครสามารถพบเจอได้ รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของเรือล้ำค่าสามลำที่ยังคงหายลับอยู่ใต้ผืนมหาสมุทรซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ในขณะที่เรือคาแลกที่มีชื่อว่าลาชินโกชากัตพร้อมลูกเรือและกะลาสีกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน อยู่ในระหว่างการเดินทางกลับจากดินแดนของอินเดีย เพื่อมุ่งหน้าไปยังแผ่นดินเกิดที่โปรตุเกส และใกล้จะถึงจุดหมายอีกเพียงไม่กี่วัน เรือลำนี้ได้ถูกโจมตีโดยเรือสัญชาติอังกฤษ ด้วยการยิงระเบิดเข้าใส่อย่างไม่ยั้ง จนเรือชินโกชากัตถูกไฟไหม้ และต้องจมลงสู่ก้นมหาสมุทร แต่ทว่าก่อนที่เรือลำนี้จะจมลง มันได้บรรทุกของมีค่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นไข่มุกจำนวน ยี่สิบสอง หีบ เพชรพลอยและอัญมณีล้ำค่าอีกจำนวนมาก เพื่อนำกลับไปยังโปรตุเกส ซึ่งรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทไทย และตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบัน ขุมทรัพย์มหาศาลเหล่านั้นยังคงนอนรออยู่เบื้องล่าง เพื่อรอให้ใครมาพบเจอมันเข้าสักวันนั่นเอง เดอะฟลอร์เดอรามาเรือเดินสมุทรสัญชาติโปรตุเกสขนาด สี่ร้อย ตัน หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดอกไม้แห่งท้องทะเล เรือจากศตวรรษที่ สิบหก ที่มีการเดินทางผ่านมหาสมุทรอินเดียนานกว่า เก้า ปี จนกระทั่งเรือลำนี้จมลงสู่ใต้ผืนมหาสมุทรในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนื่องจากในขณะนั้นเรือที่เคยทำหน้าที่บรรทุกเครื่องเทศจำนวนมาก ได้ถูกส่งออกไปสนับสนุนเรือรบโปรตุเกสเพื่อพิชิตสุลต่านมาเลแห่งเมืองมาลากา แต่ทว่าในขณะเดินทางกลับภูมิลำเนา เดอะฟลอร์เดอรามาต้องพบเจอกับพายุลูกใหญ่ และต้องอับปางลงสู่ก้นมหาสมุทรในท้ายที่สุด แต่ทว่าก่อนที่เรือลำนี้จะจมลง มีทองคำและเหรียญเงินจำนวนมาก ที่ถูกบรรทุกไว้บนเรือเดอะฟลอร์เดอรามาแต่จากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีหน่วยงานหลายฝ่ายพยายามค้นหาซากเรือ และตามหาสมบัติที่ตกค้างอยู่ภายในเรือ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถพบเจอ ขุมทรัพย์เหล่านั้นจึงยังหลับไหลอยู่ใต้ผืนมหาสมุทรจนถึงปัจจุบัน The Merchant Royal เรือที่มีฉายาว่าเป็นเอลโดราโดแห่งท้องทะเล มันถูกสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรือหลวงในเดฟฟอร์ด และถูกเปิดตัวในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด โดยในช่วงทศวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เรือลำนี้ถูกใช้ทำการค้าระหว่างอังกฤษกับสเปน ที่บริเวณหมู่เกาะอินเดียตะวันตก ก่อนจะต้องอับปางลงสู่ก้นมหาสมุทร ในขณะกำลังเดินทางออกจากสเปน ด้วยสาเหตุที่เรือมีสภาพเก่า บวกกับเจอสภาพอากาศอันเลวร้าย ซึ่งก่อนที่เรือลำนี้จะจมลง เรือลำนี้ได้ทำหน้าที่บรรทุกสิ่งของที่มีมูลค่ามหาศาลที่คนบนเรือทำได้จากการค้าจำนวนมาก ซึ่งของมีค่าหนึ่งในนั้น ก็คือทองคำบริสุทธิ์กว่า หนึ่งแสน ปอนด์ที่มันได้หายไปตั้งแต่เรือจมลง และยังคงสาบสูญจนถึงปัจจุบัน จนเรือลำนี้ได้ฉายาว่าเอลโดราโดแห่งท้องทะเล ที่เหมือนกับนครทองคำเอลโดราโดที่สาบสูญบนบกนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของเรือล้ำค่าจำนวน สาม ลำ ที่ยังคงหายลับอยู่ใต้ผืนมหาสมุทร ซึ่งถ้าท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ